แม่งมืดว่ะใส่ทำเหี้ยอะไรกันทุกตัวนะ คิดซะบ้างดิ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เห็นแล้วอยากชนให้ทิ่มเลยนะพี่
เฮ้ย ของพี่
ขอโทษครับพี่ ผมก็แค่อยากมีเป้าหมายชีวิตแบบพี่บ้างอะ
สำหรับพี่ หนูหิน คือหญิงเดียวในดวงใจ งดงามเสมอไม่ว่าเวลาใด
จุดมุ่งหมายในชีวิตคือพิชิตอูคูเลเล่
ฉันว่าไม่เกินสามวัน
ชั่วโมงสองว่ะ
แล้วแกสนใจอะไรบ้างไหมเนี่ย ศิลปะเท่ดีนะ
ศิลปะเท่ดีนะ
แล้วอูคูเลเล่แกอะ
กดดูดิดิ เฮ้ยโดนมากอ่ะนี่เดี๋ยวว่า Idol อ่ะฉันอยากเป็นศิลปินว่ะ พี่เดินลุยน้ำทำไมอ่ะ
คนธรรมดาโลกไม่จำเว้ย
โอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ
เดี๋ยวสักพักอ่ะแกก็เลิกบ้าเลิกเห่อไปเองแหละ
คนอย่างฉันอ่ะเคยทำอะไรเล่นๆบ้าง
โคตรเยอะอ่ะ
ฮะรับผมเป็นศิษย์เหรอ
โม่รู้ดีนายมีดีโม่มั่นใจนายมีใจโม่เชื่อในตัวตนนาย
ขอบคุณมากครับพี่ ต่อไปนี้คือจะต้องเรียกฉันว่า artist
นายรู้ป่ะเนี่ย ว่าศิลปะที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไร
ศิลปะมันคืออะไร
ศิลปะคืออะไร
มันคือจิตวิญญาณ
คือใบไม้
มันคือความทันสมัย
ก็คือครอบครัวของเราไงลูก
ฉันว่านะแกไม่ได้ชอบศิลปะหรอก แกแค่หลงโลกมากกว่า แกมันก็เป็นซะแบบนี้แหละ ไม่เคยเข้าใจอะไรจริงๆสักที
เวลาคนดูนาฬิกาจะมีสักกี่คนที่มองเห็นเข็มวินาทีเนี่ย ทั้งที่แม่งทำงานหนักกว่าเพื่อน คนเราแม่งชอบละเลยสิ่งเล็กๆ
จะรีรออะไรเรา
เพราะมึงโง่อย่างนี้นี่เองถึงไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการสักทีมา เนี่ย มันก็พังฉลุยทำไมฉลาดทำอะไรนะเว้ย